สวัสดีค่ะ วันนี้พามาแวะเวียนตลาดบัวทอง ตลาดใหญ่ที่อยู่ในย่านบางบัวทองนะ อุ้ยไม่ได้มาเยี่ยมตลาดนี้นานแล้วแหละ ตอนเปิดใหม่ๆเมื่อก่อนโควิดนะหูคึกคัก แล้วก็ดู feel ว่ามีอนาคตมากเลย ตอนนี้แวะมาก็คือ เอ๊สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าลูกค้าอยู่ตรงไหนนะ จริงๆตลาดนี้จะมีตลาดนัดท้ายขายของนะคะ แต่จะมีทุกวันพุธ วันนี้เป็นมาวันจันทร์ จันทร์นี่แหละสดๆร้อนๆเลย เพราะมีคนขายของปะปายนะเนี่ยเห็นไหม ขายเสื้อผ้า แล้วก็มีจิ้มจุ่มนะคะ เอ๊ะแต่ก่อนที่มันเคยดูคึกคักนี่มันไปไหนวะ หรือมันต้องมาวันอื่น ไอ้วันที่มันเป็นตลาดมือสองคือวันพุธอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าคึกคักหรือเปล่านะ เพราะไม่ค่อยได้มาค่ะ เอ๊ะทำไมมันเงียบจังอะ อันนี้โซนที่เป็นกลางวันก็มานั่งทานได้นะคะนะคะ แล้วตรงนู้นแต่ก่อนอ่ะเป็นตลาดสดทางนู้นเลยค่ะ ไอ้ตรงนี้ว่าทุกวันนี้เขาเป็นอะไรอยู่ไหมอะ นี่นะคะ โซนที่ตรงนี้ถือว่าเป็นเลนกลางมากที่ต้องมีคนมาเดินนะ ผลไม้เจ้านี้อยู่นานมากแล้วค่ะ เขายังอยู่ได้อยู่เลยอะ เนี่ยค่ะก็มีคนขายแต่คนเดินน้อยน้อยอะ อันนี้ขายมันทอด หมูทอดนะคะ แล้วก็มีลูกชิ้นทอดด้วย โอ้ยนี่ไงปลาหมึกเจ้านี้ดัง แต่ก่อนคนรอเยอะมากเลย เนี่ยค่ะ ปกติเขาจะรอเยอะมากเลยอะ น้ำจิ้มเขาจะรสเด็ดมากเลยนะ เป็นน้ำจิ้มสีเขียวๆ แล้วพีคกว่านั้นเนี่ยเขาอยู่ตรงข้ามอีกร้านหนึ่งนะเนี่ยดูดิ เขาก็อยู่กันได้นะ คือสองร้านเนี่ยอยู่มานานมากแล้วค่ะ มาตั้งแต่ตลาดเปิดแล้วอะ และอีกเด็ดอีกร้านหนึ่งเลยนะ ที่พินจะแนะนำก็คือร้านข้าวหมกไก่ ข้าวหมกไก่ในหัว ร้านนี้ก็อยู่คู่ตลาดมานานแล้วนะคะ เขาอร่อย ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นโซนโซนที่ตอนนี้อ่ะตอนนี้เขาทำหลังคาแล้ว แล้วก่อนตรงนี้ก็จะมีเหมือนร้านอาหารมีอะไรให้คนนั่งกินนะคะ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นมีหลังคาเห็นไหมคะ ไปเดินง่ายแต่ก่อนมันไม่มีหลังคานะ นี่ค่ะเขามีร้านข้าวต้ม อืม โอ้โห อันนี้ไงเป็นส่วนของ Open Zone ค่ะ คนสามารถซื้อแล้วมานั่งทานข้าวได้เหมือน feel เหมือนตลาดนกฮูกอ่ะ แต่ตรงนู้นขายเสื้อผ้ามือสองเห็นไหมคะ ตรงนู้นขายเสื้อผ้ามือสอง เออเออดูดูดูมันจะคึกคักนะ แต่แค่คนไม่มาคนอยู่ไหน หาคนไม่เจอ แล้วเราจะวัดซอยนี้ก่อนนะ นี่ค่ะ มีชาบู มีเคบับนะ แล้วก็มีไข่ไข่เต่า โอ้โห เราก็คาดหวังว่าอยากให้แบบเศรษฐกิจมันดีๆอ่ะ ตลาดทำไมมันหงอยจังอะ คือเดินสะดวกขึ้นนะ หน้าฝนนี่ไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่ามีหลังคาแล้ว แต่ที่น่ากลัวนะคือ คนนะคะ คนอยู่ที่ไหนหาคนกัน เฮ้ย ตรงนี้ก็มีแบบที่นั่งเป็น open air อย่างนี้แล้วด้วยนะ นี่หมาล่าเจ้านี้ หมาล่าเจ้านี้ก็คือคนเยอะมาก แต่ก่อนมาทีไรต้องรอตลอดเลยอะ พอไม้ละห้าบาทเอง อ๋อ นี่มีส้มตำ เอ๊ะ ตอนนี้ลมดีมากเลยนะคะ ถ้าใครตกเย็นไม่รู้จะไปไหนมานั่งชิลๆที่ตลาดบัวทองได้นะ สามารถซื้อของกิน ก็ ก็มันก็มีการขายของอยู่แหละ แต่แค่แบบ ขาดของผู้คนที่เข้ามา เนี่ยค่ะ วันนี้ขายไข่ วันนี้ก็ลมแรง อันนี้บิงซู อันนี้มีไก่แซ่บเทวดา ตรงนู้นก็เป็นที่ที่เด็กนั่งเล่นได้นะคะ ตรงนู้น นะคะ ตอนเย็นน่าจะมีผู้ปกครองพาเด็กมาเยอะแยะ นี่ก็มีขายของนะ เอ๊ะ มันดูหงอยๆนะ อุ้ย ตรงนี้โซนนี้ดู ดูเหมือนมีคนเยอะขึ้นค่ะ อ๋อ เขาจัดดีนะ เขาทำดีอ่ะ แต่แค่มันขาดว่าใครไม่มาเดินนั่นนั่นเอง มาเดินน้อยๆ อุ้ยในส่วนนี้ทำใหม่ มันอยู่ต้นๆค่ะ ปกติโซน open air โซนนั่งทานเนี่ยจะไปอยู่ข้างหลัง เดินไม่สะดวกเลยอ่ะ อุ้ยตอนนี้เขานั่ง อุ้ยนั่งตรงนี้ดีจริงอ่ะ work อ่ะ ลมกำลังดีเลยค่ะวันเนี้ย ช่วงนี้ลมดีมาก มันก็มีคนทานนะ แต่ว่ามันแค่มันไม่ได้ หนาตา โซนนู้นก็จะมีขายของเหมือน feel ของใช้ภายในบ้านนะคะ ของเบตเตอร์เลต มีขายอาหารสัตว์ด้วย มีไก่ทอดข้าวเหนียว อุ๊ย โซนนี้มาใหม่นี่ไง ไม่ได้มานานเลย ดูดู feel แม่ค้านั่งเลย นั่งเป็นพริก เป็นสารพัดยำ ร้านที่ที่ปาตั้งแต่แรกของตลาดอะค่ะ เขาก็ท้อท้อถอยนะ เหมือนไปถอยกันไปหลายเจ้าแล้ว แล้วก็มีเจ้าใหม่ที่มารองกันเรื่อยๆนะ เราก็อยากให้กำลังใจอยากให้เศรษฐกิจมันเดินดีอ่ะ เอ๊ะหรือเรารอเรารออะไรนะ รอรัฐบาลทำอะไรอ่ะ นั่นค่ะนั่นมี Thai food fest ด้วยนะ ใครจะมาซื้อของสดก็มาได้
สั่งน้ำปั่น
เหรอ <laughs> ทางนู้นขายของเป็นตะเล็ดค่ะ แล้วก็มีขายอาหารปลา อาหารสัตว์ด้วยทางนู้นนะคะเห็นไหม มีตู้ปลาทางนู้นอ่ะ เดินมาได้นะคะ ตลาดใหญ่จริงๆอ่ะ ถ้าไม่ติดโควิดไปตอนช่วงสามปีที่แล้วนะ น่าจะรุ่งมากอ่ะ โอ้ยนี่เป็นไส้ย่างด้วยอ่ะ นี่ขายของแบบนั่งชิลมากเลยอ่ะ ว้าว ชาว Nonthaburi ทั้งหลายนะ ช่วยร่วมแรงร่วมใจเรามาเดินตลาดบัวทองกันดีกว่า ให้เศรษฐกิจมันกลับมาดี วันนี้มารีวิวแค่นี้แหละเบิร์นผ่านมา ฟิลว่าหาคลิปลงอ่ะ เดี๋ยววินพรุ่งนี้ตามไปเก็บงานวัด อื่นๆอีกนะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนแหละ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ